ค่ะ คุณผู้ชมที่รักค่ะจานโปรดของพี่หญิงมาแล้วนะคะ พอดีฝนตกอะค่ะ ทางคุณตุมตามคุณออยก็เลยย้ายพี่หญิงเข้ามาด้านในนะคะ นี่คุณผู้ชมที่รักดูสิ ข้าวเหนียวดำแล้วส้มตำซั่ว คือเป็นเมนูจานโปรดของพี่หญิงจริงๆ เนื่องจากตอนเย็นพี่หญิงปกติไม่ทานเยอะอยู่แล้วนะคะ ก็อย่างมากก็จะแค่นี้ค่ะ นี่ดูซะก่อนดูซะก่อน อร่อยมากคุณผู้ชมที่รักค่ะแล้วเครื่องนี่นะ แบบ ถึงเครื่องจริงๆอ่ะคือเป็นจานโปรดของพี่หญิงเลย น้องๆที่นี่คือจำได้เลยว่ามาทีไรพี่หญิงก็ต้องสั่งจานนี้นะคะ โอเคค่ะ ก็เก็บมาฝากคุณผู้ชมที่รักนะคะข้าวเหนียวดำน่าทานมาก เดี๋ยวพี่หญิงทานส้มตำก่อนนะคะ โอเค แล้วพบกับพี่หญิงและไฮแฮทในคลิปต่อๆไปค่ะ คุณผู้ชมที่รักค่ะ สวัสดีค่ะ